ฮัลโหลหนึ่งสอง อันนี้เป็นเครื่อง เอ สิบ ที่ติด Google Gmail นะครับ ก็จะมีรหัสเดิมนะครับ ที่เราต้องปลดออกนะครับ เป็นเครื่อง เอ สิบ นะครับ สิ่งที่ท่านต้องเตรียมนะครับ ก็จะมี
ซิมนะครับ ตั้งรหัสพินให้เรียบร้อยนะครับ สี่ตัวนะครับ ใช้เป็น ศูนย์ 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 ก็ได้ครับ
อย่างที่สองนะครับ ที่ท่านต้องเตรียมนะครับ ก็คือ เข็มจิ้มซิมนะครับ เราจะใช้ข้อผิดพลาด ระหว่างนี้นะครับ ในการปลดล็อกนะครับ
นำซิมเข้าไปนะครับ ในหน้า Wi-Fi นะครับ
เตรียมเข็มไว้ด้านข้างให้เรียบร้อยนะครับ
กดกลับนะครับ เนื่องจากมันติด Google นะครับ ถ้าเราใช้กดใช้ Google นะครับ ต่อไปมันก็
จะติดนะครับ ดูที่หน้า Wi-Fi นะครับ
ต่อ Wi-Fi ให้เรียบร้อยนะครับ ทดสอบดูอีกทีว่าติดรหัสนะครับ ติด Google นะครับ อันนี้เป็นเครื่องที่รีแล้วนะครับ ต่อ Wi-Fi เราใช้หน้า Wi-Fi นะครับ
กดอย่างที่หนึ่งนะครับ กดซิมเข้าไปนะครับ
ประมาณ สาม วินะครับ แล้วกด
ถัดไปนะครับ พอเสร็จแล้วแตะด้านล่างหนึ่งครั้ง
และแตะด้านบนหนึ่งครั้ง แล้วก็ลากตั้งค่าลงมานะครับ เดี๋ยวดูตามภาพเดี๋ยวจะเข้าใจนะครับ ก็
เอาซิมเข้าไปก่อน สาม วิ หนึ่ง สอง สาม กดถัดไป กระพริบแล้วเอาซิมออกนะครับ ปึ๊บ
เอาใหม่นะครับ เอาใหม่ เอาใหม่ หนึ่ง สอง ไป อ่า เกือบแล้วนะครับ เกือบแล้ว ทำจนได้นะครับ หนึ่ง สอง สาม ไป กระพริบแล้วกดซิมออกครับ แตะ
ด้านล่าง แตะด้านข้าง อ่า เกือบแล้วนะครับ เกือบ
หนึ่ง สอง สาม ไป อ่า อยู่แล้วนะครับ
พอมันอยู่แบบนี้เราแตะย้ำๆที่ตั้งค่านะครับ มันจะหยุด มันจะหยุดนะฮะ มองเห็นไหม อ่า มันจะหยุดนะครับ ถ้าเราแตะแล้ว ต่อไปไปแตะที่การตั้งค่าการแจ้งเตือนครับ หนึ่งครั้งครับ
ต่อไปดูทั้งหมดครับ แตะล่าสุดด้านบนครับ
ทั้งหมดครับ เลื่อนไปที่ อ่า YouTube นะครับ YouTube
ไปที่ตั้งค่า
แอปนะครับ
แล้วก็ ไปที่ เกี่ยวกับนะครับ แล้วก็ไปที่ อะไรนะเมื่อกี้ ข้อกำหนดในการให้บริการของ Google เอ้ยของ YouTube นะครับ แตะเข้าไปนะครับ
ยอมรับนะครับ เข้า Google ไปนะครับ ถัดไป อันนี้มันจะถามว่าลงชื่อเข้าไหม เราก็ไม่ต้องลงนะครับ ไม่ขอบคุณนะครับ มันก็จะเข้าไปแล้ว เราก็ไล่เต็มที่แล้วครับ พิมพ์เข้าไปว่า
วี เอ็น ROM นะครับ
วี เอ็น อาร์ โอ เอ็ม
เอ พี เค ก็ได้ครับ อ่ะมันจะขึ้นมาด้านบนนะครับ เราก็แตะเข้าไป อ่า
อันนี้เป็น Android เก้า นะครับ เพราะนั้นเราก็ต้องแตะไปที่ Android เก้า นะครับ แปดขีดเก้า นะครับ โหลดมาไว้ก่อน มันจะให้อัปเดตสิทธิ์ว่าจะให้บันทึกไหมก็ต่อไปนะครับ อนุญาตไปนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวเป็นภาษานะครับ กดทิ้งหนึ่งครั้งแล้วมันจะขึ้นมา อ่า อันนี้ก็กากบาทออกไปนะครับ มันจะถามว่าจะดาวน์โหลดไหม เป็นอันตรายไหม กดตกลงไปครับ มันก็จะดาวน์โหลดนะครับ เราก็ไม่ต้องสนใจมันเสร็จแล้วนะครับ กดกลับไปก่อนนะครับ โหลดให้ครบก่อน อ่า ไฟล์ต่อมาที่เราจะโหลดนะครับ ก็มีชื่อว่า เอฟ อาร์ พี Bypass นะครับ เอ พี เค นะครับ แตะเข้าไป
อ่าภาษามันก็จะขึ้นใหม่ มันก็จะถามอีกเหมือนเดิมอ่ะ ต้องการโหลดไหม ตกลงนะครับ
ทีนี้มันโหลดแล้วเรียบร้อยครับ เราแตะที่ สาม จุดด้านบน เข้าไปที่ดาวน์โหลดครับ อ่า อันนี้คือไฟล์ที่เราโหลดมาเมื่อกี้นะครับ อันนี้ซิมเรากดออกมาแล้วนะครับ เราจะแตะเข้าไปนะครับ ที่
แปดขีดเก้า ก่อนนะครับ มันเนื่องจากว่าโทรศัพท์เนี่ยมันจะตั้งค่ามาไม่ให้รองรับแอปถ้าไม่ได้รับอนุญาตนะครับในแอปอื่นนะครับ แล้วก็
เข้าไปตั้งค่าอนุญาตมันก่อน อนุญาตในแหล่งที่ไม่รู้จักกดกลับหนึ่งครั้งครับ ติดตั้ง
รอครับ เอ หนึ่งศูนย์ห้า นะครับ
หรือ เอ สิบ นะครับ
ติดตั้งเสร็จแล้วก็เสร็จไปนะครับ ต่อ
ไปก็ เอฟ อาร์ พี Bypass นะครับ อันนี้จะเป็นโปรแกรมที่คอย นำเมลใหม่ของเรานะครับ เข้าไปในระบบของ Google นะครับ เพื่อไปเปลี่ยนแปลงนะครับ ด้านในนะครับ ในตัวด้านในของมันนะครับ กดเปิดครับ
อ่าอันนี้มันก็จะให้ใส่รหัสไปเราไม่ต้องใส่นะครับ แต่ไปที่ สาม จุด ลงชื่อเขาใช้ผ่านเบราว์เซอร์ครับ
ตกลงครับ
อ่าผมขอพิมพ์เมลผมแล้วกัน อ่ะ มันก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะครับ อ่า <laughs> เป็นชื่อผมเองนะครับ ก็กดไปนะครับ มันก็จะบอกว่าเพิ่มแล้วเรียบร้อยนะครับ มันก็จะไม่ถามอะไร กดรีเซ็ตเลยครับ เริ่มใหม่นะครับ ปิดเครื่องเริ่มใหม่ รอครับ อันนี้คือขั้นตอนเปิดเครื่องปกตินะครับ ซิมล็อกเราก็ไม่ต้องใช้แล้วนะครับ เอาออกไปนะครับ เอาซิมดีๆมาใส่นะครับ อ่า มันก็จะมาหน้าเดิมนั่นแหละนะครับ แล้วก็ กดต่อไปนะครับ ยอมรับไปทุกอย่างนะครับ ข้าม มันจะบอกว่าเพิ่ม เพิ่มบัญชีแล้วนะครับ อ่า ถัดไปอีก มันจะไม่ติด Google เหมือนตะกี้นะครับ ห้า มันบอกว่าเพิ่มบัญชีแล้วนะครับ เห็นไหมครับ กดถัดไปนะครับ ก็ยาวเลยนะครับ นะ ไม่คืนค่านะครับ ก็ถามเวลา ตั้งไปนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ นอกจากนั้นก็เป็นพื้นฐานทั่วไปนะครับ ที่ เราจะต้องตั้งค่าทั่วไปนะครับ ปิดไปนะครับ ผมอธิบายไม่นานนะครับ ประมาณ แปด นาทีพอนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ มีคลิปใหม่ๆ ในทริคใหม่ๆ เรื่อยๆนะครับ ให้ได้ชมนะครับ สำหรับ ช่างมือใหม่เนาะ หรือว่าท่านผู้ชมทั่วไปนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับ ที่มีโอกาสได้ถ่ายให้ดูนะครับ ว่า จริงๆแล้วมันไม่ได้ง่ายสักเท่าไหร่นะครับ รุ่นนี้นะครับ รอมันสักครู่ครับ เก้านาทีแล้วนะครับ อ่า อันนี้ผมเลือกที่จะไม่ติดตั้งนะครับ จะได้เร็วขึ้นนะครับ ข้ามไปแล้วกัน เสร็จแล้วครับ ฟึบ อ่า มันก็จะเด้งเข้าหน้าหลักเลยนะครับ เรียบร้อยครับผม ก็เข้าไปใช้งานได้ตามปกตินะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ